บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติสงขลาสุดคึกคักค่ะ ผู้ว่าได้เปิดตำหนักเขาน้อย ต้อนรับเยาวชนสร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจ ซึ่งบรรยากาศในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ตำหนักเขาน้อยจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสงขลา เป็นไปอย่างคึกคัก และอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเนืองแน่น พร้อมลุ้นรับของรางวัลบนเวทีตลอดทั้งงานโดยนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และนางณัฐธิรากระแสสาร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา เปิดตำหนักเขาน้อยต้อนรับเด็กๆและเยาวชนให้ได้ร่วมทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างๆมากมายประกอบไปด้วย พิธีมอบเกียรติบัตรแก่เด็กดี เด็กดีเด่นจังหวัดสงขลา และครอบครัวส่งเสริมคุณธรรมในวัยเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา รวมไปถึงการจับรางวัล มอบของขวัญแก่เยาวชนผู้โชคดี การแสดงบนเวทีจากโรงเรียนในพื้นที่ และกิจกรรมเกมสนุกๆ พร้อมการแสดงความสามารถชิงรางวัลสร้างความประทับใจให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานค่ะ
ค่ะและทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้ส่งมอบความสุขวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านพักสงขลาค่ะ ย้ำเด็กเสมือนต้นกล้าน้อย ต้องดูแลให้เติบโตอย่างแข็งแรง เป็นกำลังสำคัญของสังคมในอนาคต นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในกิจกรรมส่งมอบความสุขให้แก่เด็กและเยาวชน เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สถานสงเคราะห์ ที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กสงขลานะคะ โดยมีนายรอมฎอนหะยีอาแวรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยส่วนราชการคณะผู้สนับสนุนการจัดงาน บุคลากรตลอดจนเด็กๆบ้านสงขลา เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายอาทิ การแสดงของเด็กๆในความอุปการะทุกช่วงวัย การแสดงดนตรีโฟกซองจากร้านอาหารไวโอมิงบูธเกมและกิจกรรมสันทนาการ การมอบของขวัญ อุปกรณ์การเรียน ขนม และสิ่งของจำเป็นค่ะ รวมถึงกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ที่ช่วยสร้างบรรยากาศความสุข ความสนุกสนาน และความอบอุ่นให้แก่เด็กๆ ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ กล่าวชื่นชม และก็ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท เสมือนการดูแลต้นกล้าน้อย ให้เติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ยืนหยัดในสังคมได้อย่างมีความสุขและคุณภาพในอนาคตค่ะ